ทหารน้อยใหญ่คนในเมืองนี้เพคะเสด็จพี่
เป็นความจริงเหรอ
เป็นความจริงเพคะ
และเจ้าต้องการอย่างไร
หม่อมฉันก็ไม่ขออะไรมากก็แค่อยากจะให้เสด็จพี่ เซ็นใบเวรเมืองคืนให้หม่อมฉันนะเพคะ
เรื่องนี้เดี๋ยวพี่จัดการให้
จริงเหรอเพคะ
ถวายบังคมพะยะค่ะ
เจริญสุขเถิด สุนันท์รงค์ ท่านมีเรื่องอะไร ข้องใจ จะทูลกับเรา
เอาหมอ สุนันทรงค์ อยากได้ใบเวรเมืองคืนพะยะค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้น รอเดี๋ยว
พะยะค่ะ เป็นไงเพคะเสด็จพี่แผนของเราใช้การได้ใช่ไหมเพคะ ไม่มีไม้อะ
นี่คือใบเวียนเมือง
ช้าก่อนพะยะค่ะ ถ้าอยากจะได้ เราก็จะให้
อนุรักษ์ เจ้ามาทำแบบนี้ เหมือนสิ้นความเคารพ ต่อพี่ เพราะฉะนั้น เราคงอยู่ร่วมแผ่นดินกันไม่ได้ เพราะฉะนั้น พี่จะเนรเทศ ออกจากแผ่นดิน
เมื่อได้ฟังวาจา ต้องนั่งน้ำตา รินไหล ไปหลงกล อุบาย ของไอ้ผู้ร้ายใจหิน เปิดทางสะดวกให้พวกกบฏ อีกหน่อยก็หมดแผ่นดิน เสด็จพี่ ทำแบบนี้หม่อมฉันไม่ยอมนะเพคะ เสด็จพี่ต้องจัดการให้หม่อมฉันนะเพคะ ต้องเนรเทศให้ไกล อยู่ไปก็ไรคุณค่า นี่มึงมาลำยามหน้า มาพูดจา ยามหมิ่น ให้มึงจงรีบหุบปาก เพราะกูไม่อยากได้ยิน
หม่อมฉันไม่ยอมนะเพคะเสด็จพี่ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
จะต้องไป
เดี๋ยวสิ มีความโกรธอยู่ในใจ เฮ้ย พี่ใคร พี่มัน อย่าทำมาเป็นกล้า กากัน ตาเดียวจะฟัน ให้เด็ก ให้เป็น ศัตรู ต้องไร้ที่อยู่ ที่กิน มาก จะนำความเรื่องนี้ ทูลต่อ พระพี่นางสุภาวดี
ฉากนี้พบกับนางเอกประจำทีมงานอีกหนึ่งท่านครับ น้องพิมลพัฒน์หรือน้องสโนไวท์นาคสิริ รับบทเป็นองค์หญิงสุภาวดี เป็นกำลังใจได้นะครับตลอดการแสดงนะครับมอบรางวัลน้ำใจหรือมาลัยคล้องคอเด็กๆเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับตลอดช่วงการแสดง
ตอนนี้เหตุการณ์ บ้านเมือง นั้นเจอแต่เรื่อง ไม่ดี ก็คงเป็นเพราะ เสด็จพี่ เขาได้มีเมียน้อย ที่เคยมาอยู่ ดูแล ทิ้งเราให้แต่ เฝ้า คอย
ตอนนี้ตัวเรานี้กลุ้มใจเหลือเกิน ตั้งแต่ ท่านพี่ เอา มเหสีคนใหม่มา ก็ไม่เคยมาหาเราเลย กลัวเหลือเกิน ว่าบ้านเมืองเนี่ยจะเดือดร้อน
พระพี่นาง
มีอะไรเหรออินทรัก อินทรักเป็นอะไรหรือเปล่า มันเกิดอะไรขึ้น มีน้ำตามาด้วย เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
ขอเดชะ บัดเดี๋ยวนี้ เสด็จพี่อนุราชได้เนรเทศ หม่อมฉันออกจากแผ่นดินพะยะค่ะ
ฮะ จริงเหรออนุรักษ์ ถ้าเป็นเช่นนั้น เราสองคนเห็นดีกันแน่
พระพี่นาง